ได้กำหนดเป้าหมายการขยายผลและยึดทรัพย์สินรายการค้ายาเสพติดรายใหญ่และตัดวงจรทางการเงินรวมทั้งการสืบสวนขยายผลเพื่อยึดทรัพย์ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์
บัติงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพราะว่ายาเสพติดนี่ถือว่าเป็นปัญหา
ผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดขอนแก่น พบรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่ ทะเบียนกไก่นหนูชีวิต ซึ่งญาติได้นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี และมีศพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นางคำกองน้อมระวี อายุ เจ็ดสิบแปด ในจำนวน สี่ คน เลี้ยงดูลูกสามคนและแม่ ถือว่าเป็นได้คุยโทรศัพท์กับพ่อ ซึ่งพ่อบอกว่าทำงานอยู่ที่หน่วย ซึ่งอยู่ใกล้บ้านจะ
ได้ดีที่สุดเท่าที่กำลังที่หนูจะทำได้ค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการปูนบำ
เชิญญาติของผู้วายชนนะคะ พวกเราทั้งหมดนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ แต่ก็คือความภาคภูมิใจนะคะที่
เลขาธิการปปส บัญชาการตำรวจภูธรที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายสนับสนุนช่วยเหลือและมาตรการภาพสูงสุดการดังกล่าวจะต้องมีการบูรณาการหน่วยกับกระบวนการเกี่ยวกับยาเสพติดพระราชบัญญัติป้องกันการปราบปรามการฟอกเงินรวมทั้งกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งจะต้องสี่ซึ่งได้ตรวจความผิดฐานสมทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดมาตราความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดมาตราแปดยาเสพติดต่อไปท่านผู้ปฏิบัติงานทั้งหลายบาลได้มีในเรื่องของการขยายผลที่ผ่านมาในอดีตประเทศอย่างมากมายมหาศาลซึ่งงบนี้ของงบประมาณตรงนี้เข้าไปใช้จับกุมและยึดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติดปีหนึ่งปีหนึ่งได้ไม่ถึงหกร้อยล้านบาทถ้าเป็นการลงทุนถ้าเป็นบริษัทห้างร้านเราขาดทุนย่อยยับมหาศาล เมื่อปีแรกที่ผมประเทศ ที่ การปราบปรามการบูรณาการ แต่เมื่อสัปดาห์แล้วมากขึ้นอีก จากหมื่นล้านเหรียญสหรัฐเป็นเจ็ดหมื่นที่มีแหล่งผลิตจากสามเหลี่ยม เจ็ดหมื่นล้านเหรียญเท่ากับ สอง สองจุดหนึ่งล้านในที่สุด ก็แล้วรัฐบาลไหนก็แล้ว ให้ทำความเข้าใจ กับ เทคโนโลยีต่างๆ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เขาไม่มีใครให้ที่ไปไปเช็คดูสองครั้งสามครั้งแล้วที่ที่ที่เขาให้น่ะนะครับถ้าได้ที่แล้วเราก็ค่อยมา พิจารณากันใหม่เพราะฉะนั้นท่านท่านสสพูดในสภา
ครับผมดังนั้นตอนนี้ท่านนายกอบจอุดรท่านก็
นะครับ ไปดูที่ใหม่อีกที
ครับผม
พอถึงเวลาจริงปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ให้
ด้วยนะครับ
โอเค
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับครับ